Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สรุปผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนนะครับปืนเซ็งโดนนาทีบาปอาร์เซนอลเหลือสิบคนตั้งแต่ครึ่งแรกเกือบบุกมาคว้าชัยชนะได้แล้วนะครับแต่แมนซิตี้ไม่ยอมง่ายๆมาได้จอห์นสโตนไล่ตีเสมอ สองสอง ในช่วงทดเจ็บในนาทีที่ เก้าสิบบวกแปด นะครับโอ้โหนาทีบาปหมดสิทธิ์แก้ตัวเลยทำให้แบ่งแต้มกันไปอย่างสุดมันเรือใบสีฟ้าทวงบัลลังก์จากฝูงคืนลิเวอร์พูลของเราส่วนปืนใหญ่รั้งอันดับที่สี่นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับแมนซิตี้เปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลไปอย่างสุดมันสองประตูต่อสองนะครับเกมนี้มีใบแดงด้วยหลังจากที่ทางด้านของเลนโดทอสซาโดนไล่ออกในนาทีที่ สิบห้าบวกแปด โดยแมนซิตี้นำไปก่อนจากเออร์ลิง บราวส์ฮาแลนด์ในนาทีที่เก้าหลังจากนั้นอาร์เซนอลก็ตีเสมอได้สำเร็จจากริคาโด คาราฟิโอลี่กองหลังตัวใหม่นะครับในนาทีที่ ยี่สิบสอง จากนั้นอาร์เซนอลพลิกขึ้นนำนะครับจากการาเบียลในนาทีที่ สี่สิบห้าบวกหนึ่ง แต่แล้วนะครับแมนซิตี้ไม่ยอมแพ้นะครับมาตามตีเสมอจากจอห์นสโตนในนาทีที่ เก้าสิบบวกแปด นะครับนาทีบาปนะฮะโอ้โหทำให้เสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับและตารางคะแนนล่าสุดแบบเรียลไทม์นะครับแมนซิตี้ก็กลับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงนะครับ มีอยู่ สิบสาม แต้มแข่งไปห้าเกมชนะสี่เสมอหนึ่งส่วนลิเวอร์พูลของพวกเราอยู่อันดับที่สองนะฮะแข่งไปห้าเกมชนะสี่เกม แพ้หนึ่งนะครับมีสิบสองแต้มห่างแต้มเดียวนะครับกับแมนซิตี้อันดับที่สามอาร์เซนอลนะครับแข่งไปห้าเกมชนะสี่แพ้หนึ่งเหมือนกันมีอยู่สิบสองแต้มส่วนอาร์เซนอลนะครับอยู่อันดับที่สี่แข่งไปห้าเกมชนะสามเสมอสองมีอยู่สิบเอ็ดแต้มนะครับโอ้โหมันดีๆนะพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับส่วนลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเกาะกลุ่มเข้าไว้นะฮะโปรแกรมในนัดต่อไปของลิเวอร์พูลนะครับจะออกไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะฮะลุ้นกันมันสุดๆไปเลย อินเตอร์มิลานพร้อมทุ่ม ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ไล่ล่าตัวโจโกเมสเข้ารังให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ สโมสรอินเตอร์มิลานนะครับทีมระดับท็อปของศึกคาโชเซียอิตาลีที่ตกเป็นข่าวว่าณตอนนี้ทีมของพวกเขานั้นกำลังแสดงความสนใจต้องการที่จะเซ็นสัญญากับโจโกเมสกองหลังสารพัดประโยชน์ของลิเวอร์พูลเข้าสู่ทีมไม่ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ หลังจากที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่ากองหลังในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้จะไม่ใช่ตัวเลือกแรกของลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอร์สล็อตและยังไม่สามารถลงประเดิมสนามเป็นผู้เล่นตัวจริงในศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้เลยและดูเหมือนว่ามีความเป็นไปได้ที่กองหลังชาวอังกฤษรายนี้นั้นอาจจะเลิกที่จะดิ้นรนกับลิเวอร์พูลและย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆกับทีมที่ให้ความสำคัญในตัวของเขาในเร็วๆนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว โดยเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นนะครับลิเวอร์พูลเกือบที่จะขายโจโกเมสกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้เป็นผลสำเร็จในราคา สี่สิบห้า ล้านปอนด์ในฐานะส่วนหนึ่งในข้อเสนอขอซื้อตัวแอนโทนีกอร์ดอนโดยทางด้านของริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของลิเวอร์พูลก็ได้ตกลงขายยอดกองหลังรายนี้ให้กับนิวคาสเซิลเรียบร้อยแล้วด้วยแต่การย้ายทีมไม่เกิดขึ้นเพราะนิวคาสเซิลนั้นได้ขายผู้เล่นรายอื่นออกจากทีมและมีเงินมากเพียงพอที่จะทำให้ไม่ผิดกฎ เอฟ เอฟ พี ซึ่งนั่นก็ทำให้ดีลการย้ายทีมของโจโกเมสนั้นไม่เกิดขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับได้มีรายงานข่าวล่าสุดจากทางด้านของอินเตอร์ไลซ์ซึ่งเป็นสื่อกระบอกเสียงของสโมสรอินเตอร์มิลานโดยกล่าวว่าณเวลานี้ทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานนั้นกำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวโจโกเมสกองหลังในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากลิเวอร์พูลเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่จะถึงนี้โดยทางด้านอินเตอร์มิลานนั้นนะครับพร้อมที่จะทุ่มเงินค่าตัวจำนวน ยี่สิบสอง ล้านยูโรให้กับทางด้านลิเวอร์พูลพิจารณาโดยทางอินเตอร์มิลานนั้นมองว่าทีมของพวกเขานั้นอยากจะได้ตัวโจโกเมสเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลย แต่ถ้าหากการย้ายทีมไม่สามารถเกิดขึ้นได้แล้วแล้วก็ทีมของพวกนั้นก็พร้อมนะครับที่จะกลับมาไล่ล่าตัวโจโกเมสอีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า โดยเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้อินเตอร์มิลานนั้นมีความต้องการที่จะคว้าตัวโจโกเมสไปร่วมทีมนั่นก็มาจากการที่ทั้งฟรานเชสโก อักเซอร์บีและสเตฟานเดฟรายส์กองหลังของอินเตอร์มิลานนั้นกำลังอยู่ในช่วงสัญญาปีสุดท้ายและกำลังจะได้ย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งนั่นก็ทำให้ทางอินเตอร์มิลานนั้นจำเป็นจะต้องมองหาการเสริมทัพไปที่ผู้เล่นรายใหม่โดยทางอินเตอร์มิลานนั้นมองว่าโจโกเมสนั้นคือกองหลังที่สมบูรณ์แบบในสายตาของพวกเขาแถมยังเป็นนักเตะที่มีราคาถูกอีกด้วยซึ่งนั่นถือเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจในช่วงที่ลีกกัลโชเซอิตาลีนั้นกำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนักเกือบทุกทีมแต่สำหรับในตอนนี้ข่าวดีลการย้ายทีมของโจโกเมสนั้นก็ถือได้ว่ายังเป็นเรื่องที่ไกลตัวจนเกินไปเพราะอีกนานนะฮะกว่าตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าหนาวจะเปิดทำการแถมยังไม่ได้มีการติดต่อใดๆมาจากอินเตอร์มิลานดังนั้นข่าวในลักษณะนี้จะต้องมีตามมาอีกมากมายอย่างแน่นอนนะครับแต่การย้ายทีมของโจโกเมสจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นั้นก็คงต้องรอให้ตลาดการซื้อขายนักเตะรอบถัดไปเปิดทำการเสียก่อนนะฮะ ด่วนชักยังไงเทนเปิดใจอนาคตกับลิเวอร์พูล เทนอเล็กซานเดอร์โนนครับได้ตั้งเงื่อนไขการต่อสัญญาฉบับใหม่ว่าการคว้าถ้วยแชมป์คือปัจจัยหลักในการพิจารณาการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขา เทนอเล็กซานเดอร์โนนครับแบ็คขวาของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงอนาคตล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ ว่าด้วยเรื่องดังกล่าวนี้อยู่นอกเหนือการควบคุมของเขาเพราะเป็นเรื่องของสโมสรในการจัดการเรื่องดังกล่าวนี้แต่สิ่งสำคัญที่จะทำให้ตัวของเขานั้นจะพิจารณาการต่อสัญญาฉบับใหม่นั่นก็คือผลงานของสโมสรและการประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์สู่สโมสรในฤดูกาลนี้พร้อมยืนยันว่าความต้องการของเขานั้นยังคงเหมือนเดิมนั่นก็คือการเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูล โดยเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดเมื่อวานนี้เกี่ยวกับแผนการเล่นของอาร์เนอร์ สล็อตที่ทำให้ตัวของเขานั้นพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเป็นอย่างมากในฤดูกาลนี้ผมยอมรับว่าผมได้รับประโยชน์เป็นอย่างมากจากการฝึกซ้อมของผู้จัดการทีมคนใหม่คำแนะนำของเขาที่มีต่อตัวผมนั้นคือเรื่องที่ดีมันเป็นการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ของผมมากๆและมันก็ยากมากๆเช่นเดียวกันในการปรับตัวและใครก็ตามที่บอกว่าผมเป็นกองหลังที่เล่นเกมรับได้แย่นั้นมันไม่ใช่เรื่องจริงและผลงานในสนามบางจังหวะของผมนั้นมันก็ไม่ได้ตัดสินว่าผมเล่นเกมรับได้แย่ผมไม่ยอมรับคำวิจารณ์เหล่านั้นเพราะการเล่นเกมรับของลิเวอร์พูลนั้นเราเล่นกันเป็นทีมและผลงานการเก็บคลีนชีตได้สี่เกมจากห้าเกมหลังสุดในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนั้นมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเกมรับของพวกเรานั้นยอดเยี่ยมมาก ผมและอาร์เนอร์ สล็อตนั้นเราก็มีการพูดคุยกันบ่อยครั้งและผมก็บอกเขาไปว่าผมอยากเป็นกองหลังที่ไม่มีใครอยากจะเจอในยุโรปและมันก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นใจจริงๆที่มีผู้จัดการทีมรับฟังความฝันของนักเตะและคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาเขาสอนให้ผมพัฒนาเป็นนักเตะที่ดีขึ้นในฤดูกาลนี้สไตล์การเล่นของทีมเปลี่ยนแปลงไปจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปและกุนซือทั้งสองคนนั้นมีดีกันคนละแบบและตัวของผมนั้นก็ชื่นชอบรูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลในตอนนี้เช่นเดียวกัน และถ้าจะพูดถึงการต่อสัญญาฉบับใหม่ของผมผมเคยพูดอยู่เสมอว่าต้องการเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลนั่นคือเป้าหมายของผมและตอนนี้เป้าหมายของผมนั้นก็ยังคงเหมือนเดิมแต่สำหรับในตอนนี้ผมยังไม่รู้ถึงอนาคตต่อจากนี้ว่าผมจะได้เป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลหรือไม่และสถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่นั้นมันก็ขึ้นอยู่เหนือการควบคุมของผมผมพูดอะไรไม่ได้มากเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะมันเป็นความลับระหว่างผมกับสโมสรและมันก็ไม่ใช่เพิ่งจะเป็นความลับเพราะการต่อสัญญาครั้งที่ผ่านๆมาของผมนั้นมันก็เป็นความลับมาโดยตลอด แน่นอนว่าณตอนนี้ตัวของผมนั้นยังคงเป็นนักเตะลิเวอร์พูลอย่างน้อยที่สุดก็ในฤดูกาลนี้นั่นคือสิ่งที่ตัวผมสามารถยืนยันได้และสิ่งสำคัญที่สุดของผมในตอนนี้ก็คือการพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์และคว้าถ้วยรางวัลเข้าสู่สโมสรให้ได้มากที่สุดเราเกือบที่จะคว้าแชมป์ทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ก็คงต้องรออีกสักพักกว่าเราจะกลับคืนมามีลุ้นสี่แชมป์อีกครั้งดังนั้นเป้าหมายของนักเตะทุกคนก็คือการคว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุดส่วนเรื่องของสัญญาของผมนั้นผมจะพิจารณาไปพร้อมๆกับผลงานของทีมในฤดูกาลนี้ นี่คือบทสัมภาษณ์ของเทนส์อเล็กซานเดอร์โนนะฮะล่าสุดนะครับในการต่อสัญญาฉบับใหม่นะฮะก็ยังไม่ได้ต่อกันสักทีนะฮะกูละทายอยู่ ปาดารุโกเคียซ่านะครับเปิดเผยว่าเขารู้สึกคมขึ้นและซ้อมหนักและเร็วขึ้นเพื่อเกมพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด เคียซ่าลั่นนะครับซ้อมหนักเร็วขึ้นพร้อมลุยเป็นตัวจริงเกมบู๊ขุนค้อนหลังจากได้สัมผัสบรรยากาศในถิ่นแอนฟิลด์เป็นครั้งแรก ฟาดารุโกเคียซ่านะครับปีกตัวจี๊ดของลิเวอร์พูลก็ประกาศกร้าวว่าเขาพร้อมแล้วล่ะครับที่จะลงเป็นตัวจริงในเกมคาราครับที่พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันพุธนี้ เกียซ่าเพิ่งย้ายจากยูเวนตุสมาอยู่กับหงส์แดงเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาและได้ลงประเดิมสนามในฐานะตัวสำรองในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะเอซีมิลาน สามหนึ่ง จากนั้นเขาก็ได้ลงเดบิวต์ต่อหน้าแฟนบอลในถิ่นแอนฟิลด์เป็นครั้งแรกในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านแอนฟิลด์ชนะบอร์นมัธ สามศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ในเกมพบกับบอร์นมัธเคียซ่าเกือบทำประตูได้จากลูกยิงไกลแต่ถูกผู้รักษาประตูเซฟเอาไว้ได้อย่างหวุดหวิดหลังจบเกมเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ แอล เอฟ ซี ที วี ว่าผมเห็นบอลกระดอนมาแล้วก็คิดว่าทำไมจะไม่ลองยิงดูบ้างล่ะ แต่น่าเสียดายที่ลูกยิงนั้นพลาดไปแถมผมก็ล้ำหน้าด้วยแต่ผมเพิ่งลงมาและผมอยากจะช่วยทีมวิ่งเพื่อทีมและนั่นคือสิ่งที่ผมมาทำที่นี่ เมื่อถูกถามว่าการได้ลงเล่นในแอนฟิลด์เป็นอย่างไรบ้างเคียซ่าก็ตอบว่าว้าวมันน่าทึ่งมากการได้ยินเสียงเพลง You Will Never Walk Alone เป็นครั้งแรกจากมานั่นสรองมันขนลุกมันสุดยอดจริงๆหลังจากได้ลงเล่นไป ยี่สิบ นาทีในเกมพบกับบอร์นมัธเคียซ่าก็หวังว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมพบกับเวสต์แฮมในถ้วยลีกคัพแม้ว่าเขาจะได้ลงเล่นตรงกลางในเกมล่าสุดแต่ก็อาจถูกขยับไปเล่นทางด้านขวาแทนโมซาลาห์ที่ลงเล่นอย่างต่อเนื่องทั้งในระดับสโมสรและนำทีมชาติ เมื่อถูกถามว่าเขารู้สึกฟิตขึ้นและพร้อมลงเล่นนานขึ้นหรือยังเคียซ่าตอบอย่างมั่นใจว่าใช่เลยผมซ้อมหนักขึ้นและเร็วขึ้นผมซ้อมเพื่อให้พร้อมลงเล่นแต่มันก็ขึ้นอยู่กับโค้ชว่าเขาจะตัดสินใจยังไงคำตอบนี้แสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นและความกระหายที่จะพิสูจน์ตัวเองของเคียซ่าให้กับแฟนๆหงแดงได้ชมกันนะครับแฟนๆหงแดงทุกคนต่างตั้งตารอคอยที่จะได้เห็นเคียซ่าลงสนามเป็นตัวจริงในเร็วๆนี้นะฮะ เมอร์ฟี่ชมแม็กอลิสเตอร์ฉลาดหลังลิเวอร์พูลถล่มบอร์นมัธ ลิเวอร์พูลกลับมาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งภายใต้การนำทีมของอาร์เนอร์สล็อตหลังจากเปิดบ้านถล่มบอร์นมัธไปสามประตูต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หงแดงได้สามประตูในครึ่งแรกโดยดาวิน นูเยส ได้โอกาสลงเป็นตัวจริงก็ไม่ทำให้ผิดหวังซัดประตูปิดท้ายกับทีมหลังจากที่หลุยส์ดิอาซเหมาคนเดียวสองลูกดิอาซกำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงยิงไปแล้วห้าประตูจากห้าเกมในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เป็นรองเพียงแค่เออร์ลิง เบลาส์ฮาแลนด์เท่านั้น อย่างไรก็ตามครับเดนนี่เมอร์ฟี่อดีตกองกลางลิเวอร์พูลกลับชื่นชมแม็กอลิสเตอร์เป็นพิเศษเมอร์ฟี่วิเคราะห์จังหวะการเล่นในรายการ Match of the Day ว่า ตรงนี้มีตัวว่างบอลหมัดหลุดตำแหน่งเล็กน้อยไม่มีใครประกบแม็กอลิสเตอร์เห็น ดูสิก็เห็นช่องว่างนั้นรอจังหวะแล้วจ่ายบอลได้อย่างยอดเยี่ยมเขาเป็นนักเตะที่ฉลาดจริงๆเมอร์ฟี่กล่าวต่อว่าตอนนี้กองกลางสามคนมีความสมดุลที่ยอดเยี่ยมพวกเขารู้ว่าแต่ละคนกำลังทำอะไร สล็อตคงพอใจกับผลงานของทีมทั้งเกมรุกและเกมรับโดยเฉพาะกองกลางสามคนแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลและไรอันสกาเฟนแบร์กที่เล่นได้อย่างเข้าขากัน สล็อตดูเหมือนจะดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของทั้งสามคนออกมาได้แม้ว่าแฟนๆอาจจะยังอยากเห็นพวกเขาพัฒนาขึ้นไปอีกในอนาคต อย่างไรก็ตามตอนนี้แฟนๆลิเวอร์พูลคงไม่มีอะไรต้องให้บ่นหลังจากเก็บชัยชนะสองนัดรวดเหนือบอร์นมัธและเอซีมิลานทำให้ความพ่ายแพ้ต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์กลายเป็นอดีตไปแล้ว คาเซลิโนชมดีอาร์ตเล่นบอลง่ายเหมือนปอกกล้วยหลังลิเวอร์พูลถล่มบอร์นมัธ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มบอร์นมัธไปสามประตูต่อหนึ่งเก็บชัยชนะสำคัญอีกครั้งให้กับโค้ชคนใหม่อาร์เนอร์สล็อตโดยลุยดิอาร์ตเหมาคนเดียวสองลูกและดาวินนูเยสทำเพิ่มอีกหนึ่งประตูตอนนั้นหงแดงอย่างลุยส์โซเลสก็ปลื้มประตูของนูเยสลูกนี้มากโดยเจ้าตัวทำประตูสุดสวยในนัดแรกที่ได้ลงเป็นตัวจริงภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตเกมนี้อิบราฮิมาโกนาเต้และเทนอเล็กซานเดอร์โนก็ช่วยกันแอสซิสต์กับดีอาร์ตทำประตูก่อนที่โมซาลาจะจ่ายให้กับนูนเยสซัดปิดท้าย โทนี่คาซาลิโนครับอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษก็ออกมาพูดถึงปีกตัวเก่งหลังจบเกมที่ชนะบอร์นมัธโดยเขาบอกในรายการทอล์กสปอร์ตว่าตอนซัมเมอร์ผมรู้สึกกังวลมากแล้วเราคุยกันเรื่องนี้ตอนที่มีข่าวลือว่าดีอาร์ตอาจจะย้ายออกจากสโมสร ผมก็แบบว่าจะบ้าเหรอมีปีกไม่กี่คนหรอกที่เหมือนกับเขาคือคุณเดาทางเขาไม่ออกเลยว่าเขาจะไปทางไหนเพราะเขาจะตัดเข้าในแล้วพุ่งไปที่ประตูและเขาอาจจะยิงทิ้งยิงขว้างบ้างแต่เขาก็เป็นนักฟุตบอลที่เก่งมากๆเขาเป็นหนึ่งในคนที่คุณอยากดูอยากให้เด็กรุ่นใหม่ได้ดูเขาเล่นแล้วบอกว่าดูสิว่าพี่คนนี้ทำอะไรได้บ้างเวลาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เพราะเขาเล่นฟุตบอลด้วยใจเกินร้อยและผมคิดว่าเขาเป็นส่วนสำคัญมากๆเขาเคยเจ็บหนักอยู่ช่วงหนึ่งและผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บได้ยังไงแต่เขาก็กลับมาและฤดูกาลนี้เขาดูเหมือนไฟลุกเลยเขาเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในตอนนี้แบบไม่ต้องสงสัยไม่ใช่แค่เรื่องการทำประตูแต่รวมถึงผลงานโดยรวมของเขาด้วยเขาวิ่งใส่คู่แข่งตลอด การได้รับการสนับสนุนจากโค้ชและการถูกเลือกให้เป็นตัวจริงย่อมช่วยได้แต่ด้วยความมั่นใจที่สูงลิบลิ่วของเขาเขาจึงทะยานขึ้นไปอีกขั้นเพราะเขากำลังทำในสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดเมื่อเขาวิ่งใส่ใครสักคนและเมื่อบอลมาถึงเขาในพื้นที่แคบๆเขาก็จะบิดตัวหลบแล้วไปต่อเขาทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องพูดกับคนที่อยู่ข้างๆว่าเห็นไหมว่าเขาทำอะไรเขาเพิ่งฉีกหนีผู้เล่นถึงสองคนไปผมเคยเห็นเปโดเนโตทำแบบนั้นเขาทำได้การเคลื่อนไหวแบบที่เขาแค่ดิ้นหลุดออกมาผมเห็นเจเรมี่โดกูทำแบบนั้นที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มีปีกหลายคนที่ทำได้แต่ดิอาซเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์พิเศษมากถ้าเขามั่นใจด้วยผมคิดว่าเกมมันจะง่ายเหมือนกับปอกกล้วยเข้าปากสำหรับเขาเขามีความสามารถที่น่าทึ่งเทคนิคที่ยอดเยี่ยมโทนี่คลาสซาลิโนกล่าวทิ้งท้ายสตันชมกราเฟนแบกคึกสุดๆหลังหงแดงถล่มบอร์นมัธยับ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับฟอร์มโหดในสุดสัปดาห์นี้หลังเปิดบ้านถล่มบอร์นมัธไปสามประตูต่อศูนย์ในสามสิบเจ็ดนาทีแรกลุยดิอาซยิงเบิ้ลดาวินนูเยสซัดอีกหนึ่งพาทีมเก็บสามแต้มสำคัญกลับมาอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนูเยสได้รับคำชมจากผู้จัดการทีมทำให้บรรยากาศภายในทีมหงแดงดีขึ้นหลังจากความพ่ายแพ้แบบหมดรูปเมื่อสัปดาห์ก่อนก็กลับมาเก็บชัยชนะได้สำเร็จคริสตันนะครับกูรูหนังชื่อดังพูดถึงพลังงานในการเล่นของนักเตะหงแดงคนหนึ่งภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตกราเฟนแบร์กได้รับคำชมมีพลังขับเคลื่อนในเกมชนะบอร์นมัธคริสตันครับให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี Sport ได้ชมไรอันสกราเฟนแบร์กมิดฟิลด์ของหงแดงเล่นได้อย่างน่าประทับใจอีกครั้งในตำแหน่งนักเตะหมายเลขหกคู่กับแม็กอลิสเตอร์ดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินากราเฟนแบร์กนะครับยังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขาเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ก็คู่ไปกับเควินเคลูเฮอร์ที่เล่นได้อย่างน่าประทับใจกับฟอร์มของเขา กราเฟนแบร์กอดีตนักเตะไบเยิร์นมิวนิกผู้นี้ได้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้หลังจากปีแรกที่แอนฟิลด์ภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปยังไม่ปังเท่าไหร่สตันบอกว่ากราเฟนแบร์กนะครับดูมีพลังอย่างน่าเหลือเชื่อให้กับลิเวอร์พูลในเกมบอลหมัดดาวรุ่งรายนี้สร้างปัญหาให้กับเดอะชอรี่ด้วยการวิ่งทะลุทะลวงจากแดนกลางและการเคลื่อนที่ของเขาเมื่อมีบอลสตันพูดถึงระดับพลังงานของกราเฟนแบร์กว่ากราเฟนแบร์กมีพลังขับเคลื่อนมีระยะเพื่อนหนีจากผู้เล่นและพาบอลไปข้างหน้าการเคลื่อนที่ทุกประเภทเมื่อมีบอลจากระยะสามสิบหลาเขาเพิ่งจะหวดมันเข้าไป กราเฟนแบร์กเกิดใหม่ในฤดูกาลนี้กับลิเวอร์พูลปีแรกของกราเฟนแบร์กกับหงแดงไม่ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆหงแดงลิเวอร์พูลมากนักพวกเขาได้เซ็นสัญญากับผู้เล่นที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็น หนึ่งในดาวรุ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดในยุโรปทั้งหมดในช่วงที่เขาแจ้งเกิดที่อาแจ็กซ์แต่ฤดูกาลนี้ได้เปลี่ยนมุมมองนั้นไปอย่างสิ้นเชิงกราเฟนแบร์กดูเหมือนจะเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกภายใต้การคุมทีมของสล็อตและเป็นผู้เล่นที่เกิดใหม่หลังจากปีแรกที่ยากลำบากที่แอนฟิลด์การจับคู่กับแม็กอลิสเตอร์สล็อตได้ค้นพบระบบกองกลางที่สมบูรณ์แบบสำหรับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้และกราเฟนแบร์กกำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเป็นหัวใจของทั้งทีมโดยดาวรุ่งชาวฮอลแลนด์เป็นพลังขับเคลื่อนให้กับสล็อต นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ